สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น
แสดง
map ที่ชื่อว่าอะไรสักอย่างนะครับ
เยอะแยะกล้วยเกย
ถ้าจะเล่นก็มาเล่นกันได้นะครับ
ถ้ามันมี
เป็น map ที่เราต้องใช้ขานะครับเห็นไหมครับ
หน้าบ้าน
เล่นเล่นใช่ไหมครับ ถ้าเรายืนอยู่เฉยๆใช่ไหมครับ ถ้าเราจะ
แบบว่าไม่ไป
ให้เราลากกดลากไปครับ การโยกขาไปครับ แล้วให้เรากดตรงนี้ครับ กดตรงนี้
จบม.6 แล้ว จบได้ไหม
ตรงนี้ครับการเปลี่ยนขาเห็นไหมขาข้างนี้ มันเกาะอยู่ใช่ไหมครับ เรากดตรงนี้ครับ ปุ๊บ แล้วก็จะมันก็จะสลับขากันครับ เราต้องไปเรื่อยๆครับ ไปครับ เฮ้ย เฮ้ย ไป ทุกคนจะสงสัยนะครับ ว่าตรงนี้มันไม่มีนะครับ แต่ว่าผมไปเล่นมาล่วงหน้าแล้ว
ไม่เลย
เฮ้ย
จะไม่ขายของ
เฮ้ย
ใจ
เฮ้ย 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 ไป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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไป ไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนจะสงสัยนะครับว่าตรงเนี้ย ข้ามเวลาใหม่ ใช่ไหมครับ
ก็รู้อยู่
เราสามารถ ไปอย่างนี้ได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ทุกคนนะตอนนี้คือคำว่าเสรีภาพเนี่ย มันก็คือถ้าเราไป checkpoint ไหนเนี่ยมันจะให้เราไปนะครับ ผมเล่นมาแล้วแต่ผมไป checkpoint หน้า นี่ผมจะว่ามาครับ ทุกคนจะสงสัยว่าตัวนี้คืออะไร มันจะเป็นลิฟต์นะครับ เราต้องมารอครับ ผมเล่นมาแล้ว ผมเล่นมาถึงแค่ด่านนี้ ระวังกล้วยนะครับ ไม่งั้นเราจะลื่นนะครับเอาลองให้ดู
ทำต่อ
เฮ้ยลื่นลื่นเฮ้ยเฮ้ยกล้วยกล้วย เฮ้ย
ส่งไป
ไปครับ
เขียนฟังไม่รู้ว่าอะไร
เฮ้ย ไปครับมันงูครับเฮ้ย
ก็รู้จะเขียน
โอ้แหกขาขนาดนี้ อะไรนะครับ
จะว่าเขาก็ไม่ไอ้นั่น
อยู่ ระหว่างก่อสร้าง อ๋อ ให้เรากดตรงนี้นะครับ ตรงรูปมือนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ กดรูปมือแล้วก็ลากมาตรง
เขาบอกว่า
ปุ่มนะครับ แล้วก็ลงครับ ได้ไหม
แม่ชีชวนไปทำบุญ
มันลากไงเนี่ย
ส่งข้อความมาเลย
ลากไม่ได้อะ เรียบร้อยครับ ต้องลากไปเรื่อยๆครับ ครับเฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
ไม่ถ้าอะไรมัน
มันมีหลายๆคนอ่ะ มันจะมีกล่องครับให้เราหยิบกล่อง เราสามารถแบบให้เพื่อนนะครับมาอยู่ใกล้ๆแล้วเราก็จับกล่องแล้วเราก็เหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงครับเพื่อนมันก็จะบั๊กครับแล้วเขาก็จะร่วงลงไปเป็นแบบแกล้งเพื่อนครับถ้าเราแกล้งเป็นนะ เราต้องค่อยๆไปครับ
อาทิตย์แรกก็ส่งพร้อมกัน
มันมีหลายตัวละครนะครับบางทีผมก็เป็นสีส้มเพื่อนก็เป็นสีฟ้าครับเราต้องอันนี้นะครับ
บอกใหม่ ที่เท่าไหร่แล้ว
โยโดแล้วแตะไปนะ
26 27 28 29 30
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย
มันก็จะส่งวันที่30
เฮ้ย เฮ้ย
นะ
ไปดีกว่าปะ
หาของมา
ถนนยาวมากเลยนะ ไปครับเฮ้ย
ขายอะไร
เฮ้ย
ขายหมู
เฮ้ย
ขายก็ตะเกียบนี่ไง
เมื่อกี้มันผมเปิดมาแล้วนะครับ ต้องเปิดนะครับ ไปครับ ครับ ครับ เอ้ย ไปครับเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
นี้ตั้งแต่
ตอนนี้ยังไงใช่ไหมครับเฮ้ยไอ้ขโมยคืออะไรอ่ะ
พูดถึงอย่างก็มันไกลกันจังเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ย แปะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าหมูปิ้งบอก
แปะ เฮ้ย
ถ้าไปขายตรงสาลิง
มันเห็นอะไรข้างบนอ่ะ
ไปไหนก็สาลิงกับซอย7ซอย5มันไกลกันมาก
คืออะไรอ่ะ
แต่ก่อนป้ามาขาย
มันคืออะไรไม่รู้ครับทุกคนเราขอซูมก่อน
ร้านที่ป้าขายแต่ก่อนเห็นไหม
ก็น่าจะเป็น point นะครับให้เก็บตรงนี้ มันจะน่าจะไว้ข้ามเวลามั้งครับ
ป้ามาทำ
แล้วต่อไปถ้าเรากดมือแล้วก็หยิบสามเหลี่ยมหยิบ
ป้าชอบ
ไม่ได้หยิบมึง เอาก่อนเอาก่อนเฮ้ย เฮ้ย หยิบหยิบหยิบเฮ้ยกูไม่ได้หยิบมึง หยิบหยิบ หยิบ หยิบ หยิบไม่ถึง หยิบหยิบครับ ใส่เข้าไปครับเรียบร้อยครับ ไปต่อครับ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือเขาให้ใช้สลิงนะครับแต่ว่าคุณจะร่วงไปตรงนี้ ก็ได้นะครับแต่ผมจะร่วงครับ ร่วงเหรอ นะครับเนี่ยนะครับไปผมไม่ได้ว่ะไม่กล้าเสี่ยง เฮ้ย ลงตรงนี้นะครับเป็นเสียว
รู้จักไหมล่ะ
เฮ้ย
เอารถมารับ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ไปตกที่เวิร์กพอยต์
หยิบ หยิบ
ร้อน
หยิบ หยิบแล้วแอะนั่นแหละ ข้างล่างมีตะแกรงนะครับไม่ต้องห่วง นะครับเอ้ยไม่ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ร้านค้าให้ไปดูดิ ก่อนมีอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ เป็น point ครับเอาไว้ซื้อของ ซื้อดาบซื้ออะไรได้ อ๋อ อ๋อ มันก็เดี๋ยวต้องเก็บ point เยอะๆครับมีแค่3 point แล้วมันจะมาซื้ออะไรได้ เฮ้ย ลืมไหมน่ะ อันนี้ลืมแล้วน่ะ
โทรไปแบบหลายทุ่ม
เฮ้ย กินกะเฮ้ย กินละกะ อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย แต่ขอกด 80 Robux ไม่ กดไม่ ไม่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  ไปเราไป เฮ้ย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 ผมเจออะไรนะซานต้าไม่ใช่ผมเจอ Let it go Let it go ครับข้างล่างผมไม่ได้เสื้อสีฟ้า เฮ้ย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 
เนื้อแบบเจ๊
นะครับ อ๋อต้องอยู่ข้างล่างน้ำแข็งต้องอยู่ตรงน้ำแข็งครับถึงจะสไลด์ได้นะครับ
ถ้าไม่เห็นเจ๊ไม่ให้หรอกถ้าเห็นเจ๊ก็เฉพาะข้าวเปล่าอ่ะ
จ้ะ
บอกว่าขาย
โอ้ถ้าเป็นคนจริงนี่ขาขาดไปแล้วเนี่ย
เห็นเจ๊ ตลาดก็หมดแล้วข้าวเปล่า
มันเป็นอะไรไม่ได้หรอกครับ
ซอย5เองเนี่ยแต่ก็ไม่ได้
ไปครับกินตัวครับไป เฮ้ย ลองล่วงครับไป มีเพลงด้วยนะครับมีเสียงละ ว้าวเสียงโคตรดังนะครับ โอ้โหบอกสิก่อน แตะ อะไร เอ้ย แงน ไปครับแงนแงนเอาเฮ้ยติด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  เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ยเขาบอกลื่นมากไปครับ ไปแงนแกน ระวังครับข้างล่างมีอะไรอุ๊ยเก็บ point เก็บ point เก็บ point หรอครับเก็บ point มันสำคัญ เฮ้ย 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 ระวังครับไปไปเฮ้ย
ถ้ามันมีชื่อ
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลื่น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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เออขึ้นแล้วขึ้นแล้วเฮ้ยต้องแตะไม้นะครับถ้าแตะน้ำแข็งมันจะลื่นนะครับ เฮ้ยขึ้นไปเฮ้ย เยอะ ไปครับสไลด์ไปครับ Let it go Let it go เฮ้ยเฮ้ย
แล้วมาขายของ
เฮ้ย
ขายได้500
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเฮ้ย ไม่ใช่
มันตายตัวอยู่แล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดบักติดบักครับติดบักจุดครับ ติดบักได้แล้ว เฮ้ยแตะไม้ให้แตะไม้ครับผมไม่ได้แตะคุณเฮ้ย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  ไปไม่ได้อ่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยครับไปครับไปครับขึ้นไปไม่ได้ผมขึ้นไปไม่ได้ ขึ้นไปเฮ้ย เอ้ยขาติดครับ ไอเรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับ ไปต่อครับ เอาละครับ เฮ้ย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  ไปครับเอ้ย Let it go แล้ว ค่าเวลา10 point ไม่มีตังค์ครับ ไม่ใช่ขโมยในหลักฐาน เดี๋ยวผมมานะครับทุกคนไปเข้าหนักเอาละครับทุกคนเมื่อกี้ไป Skibidi Toilet มาแล้วครับ อาจจะตัดต่อแป๊บเดียวนะเอาไม่ได้ตัดต่อ ตรงไปครับเอาตรงไปอย่างเดียวครับ โอ้โอ้โอ้ไปครับไปครับตกล่องเฉยเฮ้ยตกล่องเฉยเฮ้ย มาครับ ไปดิจะตกล่องทำไม ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเราต้องเกาะปัดไป ปัดเฮ้ยขาร่วงช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยขาร่วงเอาไงอะเอาไงอะ เฮ้ยกระโดดเอาขาขึ้นมา แปะไว้ ไม่ได้ แปะ ขาขึ้นมา ขา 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 ย้อนครับ เป็นใหม่ครับโอ้ย้อนตรงนี้ทำไมเนี่ย ที่เดิมดิรออะไร โอ้โหมันเริ่มใหม่เลย Lady go Lady go หินร่วงมาจากไหนวะ ไป อย่างรวดเร็วครับ อิช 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 อิชแอนแนนเฮ้ย เฮ้ยไป go let go เฮ้ย เดี๋ยวผมจะทำคลิป สอนวิธีการแก้รูบิกนะครับ3x3แล้วก็2x2แล้วก็พีระมิด
ยอมเรียน
เดี๋ยวคลิปหน้า
เลย
ไม่ใช่วันนี้ครับวันนี้ผม ไม่ว่าง ครับเฮ้ยแซนด์วิช
มันก็ พอได้เงินเดือนได้นี่ ก็ผ่อนจ้าง
ได้วิดกู
จ้าง
ได้วิดของกู
จ้าง เออไม่ไปก็
อู้อร่อย ครับ เฮ้ยเมื่อกี้สีม่วงหายไปไหนวะนู่นครับไปครับ เฮ้ยจะ เฮ้ยทุกคนดูขาดิดูขาจะลองกดเร็วๆครับจะ ขาจริงๆขาแล้วก็จะไม่ร่วงครับจะ อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่ามันเร็วครับเฮ้ยแต่มันใช้ได้มันไปดูข้างหน้าเฮ้ยจะ เฮ้ยคนวิธีนี้ใช้ได้ จะแล้วก็เดินไปข้างหน้าครับจะ จุ ข้างหน้ามีอะไร ไม่มีอะไรเลยจะ ถ้าไปอย่างนี้ก็ดีนะครับแต่ผมจะไปอย่างนี้ จะ ขึ้นมาหมด ไป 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 เก็บพอย เก็บพอยเรียบร้อย ผ่านโซนน้ำแข็งแล้วนะครับ นะครับอย่าร่วงนะ ปีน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 ครับปีน แล้วก็ลากไปครับปีนไป ปีนไป เฮ้ย ปีนปีนวันนี้มันปีนไปทางนู้น ปีนแปะไม่ได้ อะไรของมันเนี่ย แปะไป ปีนแปะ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 โอ้ยมือติดขามือติดหรือขาติด ออกมาก่อนต้องคิดดีๆครับไปครับอ๋อมันมีช่องครับ แปะไปครับ แล้วโหถ้าเป็นคนจริงนี่ปีนบันไดอย่างนี้มันไม่มีบนโลกนะ มันคือเกมครับมันคือเกม ระวังขาตกนะครับขาตกได้ เฮ้ยเกลียดผมเกลียดสิ่งนี้ เกลียดสิ่งนี้มาก เกลียดขึ้น ไปครับไปไปครับไม่มี save แล้วต้องการ save เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามาเขามา ไปครับ โอ้โห โอ้โหเต็มที่ ไปครับ ระวังร่วงนะครับ ตรงนี้ไป เล็งดีๆนะครับยืดขาไปสุดแล้วลงไปครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปครับเฮ้ย เฮ้ยชะเฮ้ยชะเฮ้ยชะ ชะ หยิบหยิบครับหยิบ หยิบ ไปครับเรียบร้อย ไปดื้อดื้อดื้อดิน ดื้อดื้อดื้อดินดื้อดินมันเขียนว่าอะไรวะน่ะ อะไรนะ ลื่นมากอะไรของมันวะ อย่าบอกนะว่าผมมันผิด โอ้ย มันให้เรามาเก็บ point ครับมันอย่างนั้นก็ยังได้ point เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไป ต้องการ point ผมต้องการ point ไปครับตึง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 ไปกลับครับ ตึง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  ไปครับไปต่อครับเฮ้ย ตึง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  ขาจะหักแล้ว เราเป็นคนที่ไม่มีแรงนะครับเราทำไร เฮ้ย เดี๋ยวดูราคาก่อนครับ ทุกวัน เส้นทาง5บูส อ๋อ เอาทุกคนเลือกนะครับจะเอานี้เหลือนี้ดี หมวกอะ ผมเอา อันนี้ละกันปะ นี่มันอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างอุ้ยอันนี้มีสาวครับอันนี้มีสาวเอานี่ ใช่ครับใช่ มีสาวมีสาว ไม่ใช่สาวอ่ะ มันยืดอ่ะ อย่าดูในเวลาไม่นานครับมัน บ้าไม่ใช่นี้ เนี่ย ใช้เดี๋ยวรออะไร ไปเลยครับไป นะครับ วันนี้ไงมันมีที่ปีน เฮ้ย อย่าด้วย แปะไว้ นะครับ แปะไว้ครับเฮ้ยขาติดขาติด แปะ ป้าว่าลื่นมากผมไม่เชื่อครับเดี๋ยวนี้เอ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่โอ้โห ผมจะเชื่อแต่แรกละ เอ้ยเอ้ย เอ้ยกดเข้าไปเข้าไปเข้าไปได้ไหม ว้าย หยิบนี้ ดีที่ไม่ใช่เกมหัวร้อนที่สุดใน Roblox ครับผมหัวร้อนโคตรเลยแหละ ถ้าผ่านด่านนี้นี่ขึ้นสวรรค์ที่นึงครับแต่อันนี้แบบ ยังง่ายๆครับ ยังง่ายๆตั้งด่านยากๆอันนั้นมันไม่อันนี้มันทุกอย่างมันยากผมไม่เชื่อครับผมไม่เชื่อครับโมเฮ้ย ลื่นมากผมไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อครับโมแล้วหลักฐานเฮ้ย แปะไม่ได้เว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้ยผม เลยผมรู้สึกโอ้โหผิดปกติ เฮ้ยไปข้างหน้า ขึ้นมาเฮ้ยเจ้า เข้าไปเฮ้ย อย่าเฮ้ย ค่อยขาไว้ แปะ ขาอย่างกับไอ้เท้าอย่างกับสไปเดอร์แมน แปะไป ไปไปดิ แปะไป ไปครับขึ้นครับ ขึ้นฉันบอกให้แกขึ้น แปะโอ้โห ว่ะ เข้าไปแปะครับขาข้างนึง ขึ้นไปแปะ ข้าง แปะ ตรงมาทำไมอะทำอะไร เฮ้ย ขา หยิบ ไปแน่ ไปครับ
ยังไม่ได้ใส่ยังไม่มี
ไปครับอันนี้อะไรเนี่ยโอ้มันมีหลายที่นะอะไรเนี่ย โหไปอ่านกันนะ อ่านว่าอะไรเนี่ย กระเทาะโอ้ย เอ้า อะไรนี่ อ๋อมันคือน้ำ โอ้โห กระเทาะเรือเฮ้ย กะท่อทอทอ น่าจะนั่นแหละผมขี้เกียจอ่านละ อ่านไม่ออกด้วยแหละ มันโง่มันเหี้ย มาครับ เราต้อง first person ได้ไหม เปิด ไปครับเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เอาดิบดิบดิบซ้ายดิบดิบดิบขวาดิบดิบครับดิบหยุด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 ไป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 ตรงนั้นเอ๊ะหยุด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 ถอยหลังได้ไหม ไปครับเฮ้ยข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปข้างหน้าผมจะไปอ่านป้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะดึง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 อะไรเนี่ย เฮ้ยหยุดหยุดครับหยุดหยุด หยุด หยุด หยุดได้ไหม อะไรน่ะคำเตือนน้ำท่วมอ๋อ แป๊บ แง่ แง่เฮ้ยว่างเฮ้ย อูแว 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 เจ็ดเกมนี้อูแว ขึ้นไปตาโลขึ้นไปไม่ใช่ผมไม่ใช่ตาโล ไปไว้ ไป ไปเฮ้ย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 อะไรครับเนี่ย ไปครับเอาล่วงเฉยล่วงได้ไงอ่ะ ไม่ใช่แล้ว
นี่ก็ไปโปรโมท
ไปครับตอนนี้นะครับไปแล้วครับตอนนี้ครับมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไป ไปครับ ไป จับเฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ย เอาละเฮ้ย เกาะไว้ครับเกาะไว้ เกาะครับเกาะต้องเกาะไม่เกาะไม่ได้ ไปได้ไหม เฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ยไม่ ผมแบบ เฮ้ยข้างในมีอะไรปะวะ จับ อย่างนั้น ไม่มีอะไรเลย ผ่านน้อน ปล่อยเฮ้ยขาลงมา แต่เฮ้ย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 นี่ก็เริ่มเฉย ครับไปเอ้ยเอ้ย น้ำท่วมเราเดินไม่ได้แต่ไพ่มันลอยได้ไง จริงนะคน ไปทางนู้น ไปทางนู้น ไปครับ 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 ไปเดินไป เลี้ยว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 เฮ้ย ต้องดูทางก่อน ขอดูทางก่อน จะ โอ้เรื่องละ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ไปได้ไหมเฮ้ย โอ้โห เราต้องขึ้น ขึ้น ขึ้นโอ้โห โอ้โหใครจะไปผ่านวะ โคตรยากเลย ไปต่อครับ โอเคไปต่อครับ ไป ตีลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ไป ตึ๊ด ตึ๊ด ตื้อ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  โอ้โห ขึ้นไงอ่ะ อ๋อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย งงงงง มา งงเฮ้ย โอ้ รู้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย ไปครับ ไป ไปครับ แปะไป ไป ไปครับเต็มตัวครับเต็มตัวเดินเอ้าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ไปครับ เริ่มโมโหแล้ว ด่านนี้ต้องใช้สมาธิแบบอย่างด่วนเลย แปะ แปะ ไปเดินอย่า ไปไปทางนู้น ไปทางนู้น เฮ้ยไป ไปไปไปทางนู้นครับ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย